สวัสดีครับท่านที่ติดตามรับชมนะครับผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับก็จะนำท่านเนี่ยมาถอดทำความสะอาดชุดกลไกสตาร์ทเท้า รถจักรยานยนต์ HONDA SPACY i นะแต่ก็บังเอิญว่ามีงานนอกเสริมเข้ามานิดนึงนะครับนะก็คือจะถอดฝาสูบเนี่ยนะฮะสลักกระเดื่องวาล์วฝาสูบรถยามาฮ่า นะครับอันนี้คือเขาถอดออกมาไม่ได้นะครับก็เลยมาขอความร่วมมือว่าช่วยถอดให้หน่อย ผมเล่าให้ฟังอย่างนี้นะครับ ในสมัยที่ยามาฮ่าเนี่ยนะครับทำมอเตอร์ไซค์4จังหวะเนี่ยในเมืองไทยเนี่ยนะครับ เคยมีลูกศิษย์ที่เปิดร้านเนี่ย ไปเจอรถยามาฮ่าที่น้ำมันเครื่องมันแห้งรถพ่อเจ้านั่นแหละ นะครับ คือเขาถอดตัวเนี้ยคือเขาถอดไม่ออกแล้วนะครับเขาเอามาให้ที่โรงเรียน สมัยนั้นเนี่ยผมก็ยังไม่มีหรอกไอ้เครื่องมือพิเศษตัวเนี้ยผมยังไม่มี แต่ผมก็รู้ว่าตัวเนี้ยมันคือเกลียวเบอร์อะไร ผมก็ไปหาน็อตมาใส่ พอน็อตใส่เสร็จปุ๊บผมก็เอาคีมล็อกจับ สมมตินี่คือคีมล็อกตัวใหญ่เลยนะครับเอาคีมล็อกจับหัวน็อต แล้วผมก็หาไม้หน้าสามมาวางพาดตรงนี้แล้วก็เอาค้อนเหล็กเนี่ยซัด ผมตอกจนไม้หน้าสามมันแตกไปหลายอันนะครับ กว่ามันจะออกให้แล้วทุกครั้งที่ตอกก็เสี่ยงพลาดด้วย นะหลังจากนั้นจึงได้เห็นความสำคัญว่าเฮ้ยไอการมีเครื่องมือตัวนี้หนึ่งตัวเนี่ย มันใช้ประโยชน์ได้หลากหลาย นะแล้วเครื่องมือตัวเนี้ยหน้าที่หลักๆของมันเนี่ยคือใช้กระตุกสลักกระเดื่อง แต่สำหรับผมเนี่ยผมเอาไปประยุกต์ใช้งานอย่างอื่นได้อีกนะครับผมไม่ได้ซื้อมาแล้วแค่มากระตุกสลักกระเดื่องอย่างเดียวนะฮะ นะครับ ทีนี้ เวลาจะถอดอันนี้คือพังอยู่แล้วนะนี่ไม่เกี่ยวกับผมนะ ไม่เกี่ยวกับผม ท่านก็ถอดนี่ก่อนนะครับตัวล็อกลูกปืนขับลูกปืนเพลาลูกเบี้ยวถอดออกไป นะครับ แล้วมันก็จะล็อกไอ้ตัวนี้ไว้ด้วยนะครับ ล็อกไอ้ตัวสลักกระเดื่องไม่ให้ถอยออกมา ตรงนี้จะเห็นใช่ไหม นะครับอย่างนี้นะ
เห็นแล้วจ้ะ
วิธีการใช้มันก็ไม่ได้ยากอะไรครับนะ ท่านซื้อไอ้นี่มาหนึ่งตัวเขาจะมีเกลียวตัวนี้มาให้ด้วย ในอนาคตเกิดมีเกลียวแปลกๆผมก็ไม่ได้ซื้อเครื่องมือใหม่ ผมก็ไปลงกลึงจ้างเขากลึงเกลียวทำไอ้ตัวนี้มาใหม่ก็แค่นั้นเองนะครับ จับไอ้ฝาสูบมาให้อาจารย์หน่อยให้ครูหน่อยจับไว้นะฮะวิธีใช้ครับ นะหลายๆคนบอกมันต้องมีหรอกเครื่องมือพิเศษ ผมก็รู้ฮะมันทำเองได้ครับนี่นะผมดึงด้วยมือเปล่านี่นะดึงไม่ออกเลยนะครับนี่นะไม่ออก แต่พอมีไอ้ตัวตุ้มตัวนี้ปุ๊บถอยไปพี่ปุ้ยให้มันเห็นภาพเต็มๆครับนี่ฮะเดี๋ยวผมจะกระตุกอย่างนี้นะครับ เนี่ยครับ คลิปนี้ผมถือว่าเป็นของแถมไปก็แล้วกันนะครับ แล้วท่านดูนะครับว่า โรงงานเขาประกอบมาเขาเอาด้านเกลียวสลักไว้ด้านนอกนี่เกลียวสลักไว้ด้านนอกเพื่อว่าเราจะได้ใช้เครื่องมือเนี่ย เข้าไปหมุนแล้วกระตุกมันออกมาได้ แต่ผมก็เคยเจอนะครับ เจอทั้งคนที่เป็นช่างเจอทั้งคนที่ไม่ใช่ช่างและทำเอง เอาด้านที่เป็นเกลียวใส่เข้าไปข้างในเฉยเลย พอเสร็จแล้วปุ๊บท่านขับรถน้ำมันเครื่องแห้ง ท่านก็ถอดไม่ได้ท่านก็เอามาที่โรงเรียน หวังว่าจะมาให้ผมเนี่ยใช้เครื่องมือตัวนี้กระตุกให้ผมก็บอกว่าผมก็จนปัญญาเหมือนกันเพราะว่าเกลียวมันมีแค่ด้านเดียว ถ้าจะเอาออกผมก็จะต้องใช้ตัวตาบเกลียวหรือตัวไดเกลียวเนี่ยทำไอ้ตัวนี้ให้มันมีเกลียวขึ้นมาแล้วมันก็พร้อมที่จะเสีย พอเสียก็ต้องเปลี่ยนพอเปลี่ยนปุ๊บคุณก็บอกว่าดีแต่เปลี่ยนอะไร นี่นะแล้วตัวนี้พอถอดออกมาปุ๊บผมตอบได้เลยครับว่าสลักกระเดื่องตัวนี้เสียครับนี่ฮะเอามือลูดดูเนี่ยรู้เลยว่าสะดุดเป็นแอ่งลงไปเลย เสียครับสลักกระเดื่องตัวนี้ ผมถอดสลักกระเดื่องตัวนี้ออกมาปุ๊บมันล็อกอยู่กับ ID นี่นะฮะตัวนี้นะครับ ID เดี๋ยวนิ้วกลางชี้ไม่ดีฮะเอานิ้วชี้ครับนี่นะฮะ ID เวลาผมสอนเด็กผมก็บอกว่าเอาออกมาคุณก็เอาไปเก็บ นะ มันเป็นรอยหรือเปล่าอะไรไม่แน่ใจนะครับปกติมันก็จะดึงออกมาได้ง่ายๆนะครับนี่นะฮะ เก็บ ต้องไปตรวจสอบด้วยนะว่ารูสลักกระเดื่องมันเสียหรือเปล่านะครับแต่ตัวสลัก ID เนี่ยเสียแน่นอน 100% ครับ ไม่เปลี่ยนก็ดังนี่ฮะผมก็จะเก็บ แล้วก็แยกไปวางไว้ตรงฝั่งของ ID ถ้ากลัวลืมนะครับผมก็จะใช้ปากกาเคมี ปากกาเคมีนะครับเขียนตัว I ตัว I I คือ I เจ็บคอ I ไม่สบายไม่ใช่นะครับ I คือ ID intake นะเรียบร้อยนะหนึ่งตัวนะฮะคลิปแถมนะครับทีนี้ดู I เสียอ่ะ ครูวานหน่อยจับ แล้วเครื่องมือก็ไม่ได้แพงด้วยนะครับ กินเหล้าดูดบุหรี่หมดมากกว่านี้ครับ นี่นะนี่นะผมดึงนี่นะครับนี่ ยังไม่ออกเลยนะครับ กลางวันกินข้าวนะฮะไม่ใช่ไม่มีแรงนี่นะฮะไม่ออกนะแต่พอมันมีเครื่องมือดีๆปุ๊บทำงานง่ายๆไม่เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุดูนะครับผมกระตุก เนี่ยครับออกแล้วครับ นะเอาไม้มาตอกครึ่งชั่วโมงไม้แตกคนจับหัวแตก
อืม
คนตอกมือแตกโอ้โหโคตรภูมิใจแล้วฮะแกเครื่องมือตัวไม่กี่บาทครับไม่ซื้อครับ นะ ทำมาหากินเกี่ยวกับอาชีพนี้ก็ลงทุนหน่อยนะครับ นะ เรียบร้อยเหมือนกันครับนี่ฮะสลักกระเดื่องวาล์วไอเสียนะครับ ไหม้หมดเลยครับนี่ฮะ เช่นเดิมผมก็ถอด กระเดื่องวาล์วไอเสียออกมาแล้วผมก็ใส่เข้าไปด้วยกัน เดี๋ยวเจ้าของที่เขาเอามาให้ผมซ่อม ให้ผมถอดเขาก็ไปเช็คของเขาเองนะครับผมแค่อธิบายคร่าวๆ
อื้อหือ
เนี่ยนะฮะ หลังจากนั้นก็ถอด เพลาลูกเบี้ยว จับให้ครูอีก
มันจะครอบคลุมไปเยอะมากไปแล้วนะ เออผมยาก
คือการมีเครื่องมือนะมันประยุกต์เอาไปใช้งานได้
ทำได้ไรเนี่ย
กระตุก
ไม่เห็นมันออกมาได้สาม
เนี่ยครับ
อีกแล้ว
ตัวแล้วเนี่ย
นะแล้วเดี๋ยวผมให้ท่านดูนะครับจมูกลูกเบี้ยว นี่นะ
โอ้โห
ลูกเบี้ยวพังนะครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่า
เรียบร้อย
camshaft พังเรียบร้อย
แคมชาร์ปพัง
แล้วพอเวลาจมูกแคมพัง สิ่งที่เขาจะต้องสัมผัสกันก็คือตีนกระเดื่องนี่นะครับท่านเห็นไหมครับเดี๋ยวผมเช็ดให้ดูนะครับ
เห็นด้วยจ้ะ
ตีนกระเดื่องพัง
โอ้โห
นะครับ ท่านซื้อมาใส่ไปเลยครับคำว่าแคมสร้าง นะสร้างหนี้สร้างสินสร้างภาระสร้างปัญหาให้กับคนใส่นะครับ ใส่ไปนะฮะผมเป็นช่างผมก็ชอบครับพังมากูซ่อมไม่ได้กูซ่อมกูเก็บตังค์เก็บค่าอะไรบวกค่าอะไรฮะรวยครับ เรียบร้อยครับแคมสร้างแคมแต่ง หรืออาจจะเป็นแคมเดิมก็ได้แต่น้ำมันเครื่องไม่เคยดูนะครับตะบี้ตะบันยกล้อทุกไฟแดงเลยนะครับ นะออกตัวได้กูต้องยกล้อโชว์เนี่ยครับเรียบร้อยหมดครับคลิปแถมมีประมาณนี้นะครับจบคลิปแถม คืนครับท่านเจ้าของ เปลี่ยนทั้งเซตเลยครับ มา
ยังเดินอยู่นะอาจารย์
เดินไปดิไม่ได้ให้ปิด เอาขาสตาร์ทมา
นี่ครับรถอยู่นี่
อ่า
ครูก็ขยกลอง
ปิดไฟไปเลยครับ
ยกไม่เป็น
เจ้าจอร์จมันยอดมาก
เปลี่ยนเยอะเลย
ทีนี้มาที่คลิปของเราครับก็คือจะถอดทำความสะอาดกลไกสตาร์ทเท้า Spacy i นะท่านถอดฝาออกมานะครับฝาครอบสายพานจะเป็นอย่างนี้ ขั้นแรกเลยนะฮะท่านถอดน็อตยึดขาสตาร์ทออก เวลาถอดนะฮะถ้าท่านกลัวใส่ผิดตำแหน่งท่านเอาปากกาเคมีแต้มไว้เพราะว่าบางคนใส่มานะครับผมเห็นแล้วบอกเป็นช่างได้ยังไงวะเนี่ย นะขาสตาร์ทถ้าใส่นะครับมันจะอยู่ระดับประมาณอย่างนี้นะประมาณก่อนนะครับ
อืม
บางร้านถ้าใส่มาอย่างเงี้ยครับ จับแข้งไว้ครูเนี่ยบางร้านใส่มาคือแม่งไม่คิดอะไรเลยครับเนี่ยใส่จริงมีนะครับไม่ใช่ผมมาพูดเอาฮานะครับ เนี่ยใส่ขึ้นมาอย่างเงี้ย
อืม
ใส่เป็นปีก
โหแทนที่ปกติยกเท้าขึ้นมาแค่นี้โอ้ต้องยกขึ้นมาอย่างนี้ บางร้านก็ใส่มาซะต่ำเตี้ยติดดินเลยครับ
อืม
เนี่ย สตาร์ททีขาสตาร์ทลงไปยันพื้น เพราะฉะนั้นก่อนถอดท่านดูหน่อยว่าตำแหน่งมันอยู่ระดับไหนอย่างไรนะครับ ถ้าไม่มั่นใจเอาปากกาเคมีหรือซี่ลวดก็ได้ขูดทำ mark ไว้หน่อยนึง
ไม่งั้นก็ให้ขนานกับตัวอักษรก็ได้
ถูกต้องครับ เรียบร้อยนะผมก็จะใส่นะครับ หลังจากนั้นเราจะถอดตัวนี้มาทำความสะอาดก็เหมือนเดิมครับต้องเสียซีลตัวนี้หนึ่งตัว เดี๋ยวเราจะลองดูว่า จะใช้ตะปูนะฮะตอก ถ้ามันพื้นที่มันน้อยมันตอกไม่ได้นะครับก็ที่ผมบอกไปนะครับ เครื่องมือหนึ่งตัว
แทงเข้าไป
ระวังนะเพราะว่า นะมันเขี้ยวมันคม เห็นไหมยังอ่อนเลยเห็นไหมครับอันที่ว่านี่เป็นของจีนนะครับ
มา
โอเคไม่ใช่ปัญหาครับ
สงสัยยางจะเปื่อย
อันนี้มันอยู่ข้างนอกไงมันเจอสิ่งสกปรกเยอะกว่า
อืม เปื่อย โคตรเปื่อย 6 ปีเอง
นะครับ ซีลแกนสตาร์ท
7 ปี
โอเคนะครับ หลังจากนั้นนะครับหงายเครื่องมาหงายแข้งมาครับนะครับ เดี๋ยวผมจะถอดตัวนี้นะครับจะถอดสกรูยึด แต่ของ Honda เนี่ยสกรูยึดเนี่ยเขาจะมีตัวพับล็อกเอาไว้นี่นะครับอันเนี้ยผมแงะไปก่อนแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะตอกให้ท่านดูตัวอย่างหนึ่งตัว นะตัวนี้นะครับเราก็พับล็อก เห็นไหมพี่ปุ้ย
สองแล้วอาจารย์
นี่นะตอกพับล็อก ตอกแค่นี้นะฮะไม่จะตอกจนมันหักนะครับยกเว้นว่ามันทำมาหลายเที่ยวหลายร้านนะครับประมาณนี้ หลังจากนั้นใช้ไขควงตอกกระตุ้นกระดอกตอกเบอร์2เดี๋ยวจับให้ครูอย่างนี้เพราะว่าตรงนี้มันมีอันนี้อยู่แกนเนี่ยเลยมาตรงนี้ ค้อนนะครับตอก มันน็อตตัวเล็กนะครับไม่ต้องใช้แรงเยอะ
ต่อกระตุ้น
เดี๋ยวมันจะกระดกนะจับไปหน่อยหน่อย ได้กดติดตาม YouTube ช่องผมหรือเปล่าครับเนี่ย
เรียบร้อยแล้วครับ
ไม่ใช่ถามพี่เขาเนี่ย
มี YouTube ด้วยเหรอ
เอาเฮ้ย
โอ้โหอาจารย์พัฒนาไปไกลเลยเนี่ย
ไปไกลแล้วครับ
ผมดูแต่ในเฟซเนี่ย
ตามชื่อครูเลยไง
เฟซไปดูอะไรผมอ่ะ ใน
บอกว่ามีอะไร พิมพ์ว่าอะไร
พรเทพพัดเปลี่ยนครับ
พรเทพพัดเปลี่ยนเนี่ย
พรเทพพัดเปลี่ยนนะอย่าไปพิมพ์พรเทพเตชะไพบูลย์นะไม่ใช่ผมนะ เนี่ย
คู่พับต่อกระตุ้นคืออะไรฮะ
ก็คือไขควงใช้ตอกกระตุ้นมันมีกลไกอยู่ข้างในครับ มันจะมีเหมือนเราบิดออกแรงนี่ฮะสกรูเกลียวปล่อยนะครับ เสร็จแล้วก็เอาฝาครอบสังกะสีแผ่นนี้ออกนะครับ โอเคนะครับตัวนี้นะครับยังออกไม่ได้ มันขบกันอยู่นะครับตั้งเครื่องขึ้น จับไว้อย่างนี้นะ เมื่อกี้ครูเอาขาสตาร์ทวางไว้ไหนวะนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวใส่ขาสตาร์ทเข้าไปนะครับ เนี่ยเพราะว่ามันกลับฝั่งอยู่อย่างนี้
ผิดด้านจ้ากลับหัวกลับหัวอาจารย์
กลับหัวอยู่นะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ นี่มันอยู่อย่างนี้ นี่นะจับไว้นะครับ ใส่ขาสตาร์ทเข้าไปนะครับ แล้วสตาร์ทเอามือหลบนิดนึงสตาร์ทให้เฟืองตัวเนี้ยมันยกตัวออกมานะครับ โอ้โหยังฝืดเลย ฝืดจริงๆโอ้โห
เปิดจริงกู ใส่ละครต่อได้ไหมฮะ
ได้ เรื่องทำลายเรื่องจิ๊บจิ๊บฮะ นะ เมื่อก่อนก็ครูก็อยู่หน่วยซีลเหมือนกันแต่ไม่ใช่หน่วยซีลทำลายใต้น้ำนะหน่วยซีลทำลายให้มันพัง ช่วยกดให้ครูหน่อยเดี๋ยวครูจะจับไว้เพื่อให้เฟืองตัวนี้มันยกออกระวังมือด้วย ดูนะฮะนี่นะขนาดเด็กนักเรียนช่วยกดยังไม่อยากจะสตาร์ทเลยเห็นไหมครับเนี่ย
อืม
น่ะอีกนิดนึง
อ่า เออ
ไปอีกไปอีกเดี๋ยวครูขยับให้เพื่อให้มันสตาร์ทลงไปดิอ้าว
เออ
ออกยัง
ยัง
ยังครับ
นิดนึง
นิดนึงอ่ะ
ได้แล้ว
ผ่อนนิดนึงผ่อนนิดนึงผ่อนนิดนึง สุดยอด
โอเค
ระวังนิ้ว
อีก
มาถอดหน่อยแล้วกัน
เดี๋ยวขยับไปทางโน้นอีก
อ่า
กดไหม
อ่ากดที่จับ
เอาที่จับหน่อย
เออ
จะหลุดแล้ว
อืม
โอ้เนี่ยท่านดูนะครับ โอเคไม่เป็นไรพอก่อน เดี๋ยวครูอนุญาตให้เอาไม้เนี่ยตีไปที่นี่เลยเอาไม้ลองตีเดี๋ยวครูจะจับไว้ให้ ระวังโดนมือพี่เขา
เอาขาพี่ไว้นะ เออ
อีกนิดนึง
เออ
หลุดแล้ว
เออ
เอ้ยระวังดีดมือ
โอ้ย นี่นะครับดูนะฮะ
โอ้โหสภาพ
มีแหวนกันลุนรองมานะครับนี่นะมีแหวนกันลุนรองมาโอเคนะตรงนี้ออกมาแค่นี้ละ
แหวนกันรุนรอง
ดูนะขี้ฝุ่นเต็มมือผมเลยนะครับ นะ
ต่อไป
ชีวิตผมตั้งแต่เป็นครูเนี่ยลำบากฮะ เสด็จพ่อเสด็จแม่ไม่เคยให้ลำบากอย่างนี้เลยครับ คนชมบอกละครน้ำเน่าอีกแล้ว
ถึงจะเน่าก็มีเอาใจ
นะครับ ขาสตาร์ทกับน็อต ทีนี้นะครับเดี๋ยวเราจะต้องทำการถอดตัว กิ๊บล็อกอันนี้จะใช้คีมถ่างแหวนนะครับ คีมถ่างแหวน
อ๋อเล็กกว่า
นะ นี่นะ คนละไซส์กับตัวเมื่อกี้นี้นะครับเราก็ถ่างแหวนเราถ่างกิ๊บแค่พอประมาณแค่พอมันลูดออกมาได้นะครับ นะถ้าเล่นไปถ่างตะอ้าอย่างนี้เลยกิ๊บมันล้านะครับ นะกิ๊บมันล้าไว้เวลาใส่กลับแล้วมันจะไม่ล็อกนี่นะเอาแค่พอมันลูดได้นะฮะกิ๊บล็อก
อืมครับ
ทีนี้เดี๋ยวมันมีแหวนนะครับมีแหวนไหมลองคว่ำดูนะครับ นี่นะฮะ ตัวแคะซีลนะครับผมจะแคะเนี่ยฮะพื้นที่นะครับเนี่ย นะ เนี่ยมีแหวนอยู่ครับเนี่ย มีด้ามให้จับสบายๆนะครับนะ ไม่เอาฮะ นี่นะฮะ แม่เหล็กสายอ่อนดูดก็ได้นะครับนี่นะครับมีแหวนเห็นไหมครับประโยชน์ของมันหยิบจับใช้งานได้สะดวกครับไม่ถึง100 บาท ผมไม่ได้มีส่วนได้เสียกับบริษัทไอ้ที่มันทำเครื่องมือตัวนี้นะครับอย่าเข้าใจผิด เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะถอดฝั่งนี้ฝั่งนี้อันตรายนะครับเพราะมันมีสปริงล้างอยู่
ทุกคนรอ
ช่วยครูจับแข้งไว้อย่างนี้หน่อยมือนี้ระวังนะครับ เดี๋ยวครูจะแค่สปริงขึ้น นะครับ อย่าเพิ่งหยิบอย่าเพิ่งหยิบ มันจะมีเฟืองสตาร์ทอย่างนี้นะครับมีบูสต์ มีสปริงล้างกลับ นะครับแล้วก็จะมีปลอกพลาสติกหรือบูชพลาสติกบางๆนะครับนี่รองอยู่อีกหนึ่งตัว นะครับเท่านี้นะครับท่านก็ถอดชิ้นส่วนกลไกสตาร์ทเท้าออกมา ล้างทำความสะอาดได้ ส่วนเดี๋ยวประกอบได้ไม่ได้มันคืออีกเรื่องหนึ่งนะครับ นั้นเดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมจะหยุดไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวให้นักศึกษาเนี่ยเขาไปล้างทำความสะอาด ส่วนเดี๋ยวตอนประกอบผมจะเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับเดี๋ยวท่านจะเบื่อเดี๋ยวมันจะยาวนานนะครับ นี่นะ
เฮ้ย
นะครับ
อืม
เป็นเรื่องปกตินะฮะรถสายพานนะครับ นะแล้วเวลาสิ่งเหล่านี้มันสกปรกปุ๊บมันส่งผลไปต่อการเคลื่อนที่ขึ้นลงของสายพาน ต่อการจับของคลัตช์ชุดหลัง มีปัญหาอะไรสกปรกขึ้นมาคลัตช์ออกตัวจับกันไม่ดีออกตัวกระเด้าปั๊บเอาแล้วนะครับกระโหลกคลัตช์อย่างเดียวครับ นะมาที่หน้าผมพี่ปุ้ย เพราะนั้นคลิปเรื่องของการถอดชุดกลไกสตาร์ทเท้า HONDA SPACY i นะครับก็จะมีอยู่ประมาณนี้ นะเดี๋ยวนักศึกษาไปล้างทำความสะอาดเสร็จปุ๊บผมมาทำคลิปประกอบให้ดู นะครับ ท่านก็กดติดตาม ชมผมต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมจนจบนะครับสวัสดีครับ